สวัสดีค่ะ กินข้าวกันค่ะ ป้าเพิ่งกลับมาถึงบ้าน เหนื่อยมาก วันนี้เหนื่อยแบบ ป้าล้าหมดแล้วเนี่ย ล้าหมดเลยอะ ตอนนี้ก็ร้องลงจะกินข้าว อ่ะกินให้เสร็จเลยลูก เดี๋ยวนี้ถ้าไม่คลุกแล้วไม่กินต้องอาหารเปียกป้าต้องคลุกให้ นี่แม่ฝ้าย ฝ้ายกินเยอะกินเยอะมากตัวเขาใหญ่ฝ้ายอ่ะ กินเยอะมากเลยอ่ะกินอ่ะ กินได้ลูกกินให้เสร็จ มาม่าเหนื่อยจังแล้วนะมาม่าขอพักผ่อนแล้วนี่มาม่าเหนื่อยมาก กินเสร็จมาอาบน้ำเหนื่อยเนาะ ปวดหลังปวดเอวหมดแล้วมันปวดมากเลยอ่ะ ได้ละ รีบกินลูกรีบกิน กินอ่ะ 6:30แล้วค่ะนี่ตอนนี้ที่บ้าน 6:30กว่าแล้วล่ะ 6:40 45แล้วมืดละข้างนอกมืดละ มืดละ ข้างนอกมืดแล้ว มืดแล้ว ข้างล่าง มืดแล้ว นี่อาหารไอ้เพียวริน่าก็ เหลือครึ่งนึงละ เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังลูก เสร็จหรือยัง นาโน่ทำไมกินนิดเดียวลูกฮะ ทำไมกินไม่หมด เล่นจริงๆเลยซนมากมากเลยป้าต้องเก็บหมดแล้วของที่นอนป้านั่น นี่ ป้าให้ดูที่นอนหลาน <laughs> หมดต้องเก็บหมดแล้ว หมดเลยอันนี้หมดเลยนู่นเธอนู่นหลับมาถึงฉี่ใส่หมด ผ้าพรมเช็ดเท้าอะไรหมดเกลี้ยงเก็บหมดแล้ว เหนื่อย เมื่อไหร่จะได้ทำข้างล่างสักทีก็ไม่รู้นี่ กินเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะลูกนะ เสร็จแล้วนะ เนาะ นาโน เอานาโนกินได้หมดเรากินของน้อยหมดนาโนนาโนกินได้หมดลูก กินได้หมดเร็ว กินได้หมดเลยลูกกิน ได้หมดนาโนกินน้อยมันนี่ นาโนกินเดียว นานาล่ะนานาก็กินเกลี้ยง เอานาโนนาโน อากาศร้อนด้วยวันนี้ฝนตกนะสตูลตกตอนเที่ยงนะตกหน่อยนึงตกไม่มากแต่ว่าก็ตก ก็พอสมควรแหละ แต่ไม่นานไงน้ำมันไม่ติดเพราะว่าอย่าให้มันร้อนมากอะเนาะพอมันร้อนมากฝนก็ให้มาก็ยังชั่วหน่อยนึง วันนี้กลับมาถึงก็สเปะสปะข้างล่างก็แต่ว่าป้าเก็บของก็ของที่ว่ามันนั่นก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนี่ย ลิง ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เดี๋ยวนี้ถ้าพอมีใครที่ว่า ไอ้นั่นเด็กได้นะป้าก็ แวบมาฝากเขาสัก15 นาที20 นาที กลับมาถึงตอนเที่ยงแต่ช่วงเที่ยงเขาจะไม่มานะเขาจะมาช่วงประมาณบ่าย 2บ่าย 3ป้าสังเกตดูบ่าย 2บ่าย 3นี่จะเข้ามา ตอนเช้านี่จะไม่มี2 อาทิตย์ที่แล้วป้าก็แอบดูที่ว่ามันจะมาไม่มานะมันรู้ว่ามีคน ไม่มามาเวลาไม่มีคน ผงซักฟอกเอยอะไรเอยน้ำยาปรับผ้านุ่มมันฉีกหมด ดีที่ว่าอาหารพวกนี้ป้าเอาใส่ในเครื่องซักผ้าเพราะเครื่องซักผ้าป้าไม่ได้ใช้ป้าก็รื้อออกแล้วก็เอาของนี่ใส่ไปในเครื่องซักผ้าปิดมันก็หาไม่เจอ เหนื่อยนะปัญหาไม่สิ้นไม่สิ้นไม่สิ้นไม่สุด เอาเสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังลูก เสร็จหรือยังนี่ นั่น นี่ นาโน แค่นี้นะรื้อจริงๆนั่นดึงหมด ดึงหมดเลยในตู้ของในตู้กันดึงหมด นี่นาโนนาโนตัวใหญ่นาโนตัวผู้ ตัวใหญ่แล้วเนี่ย3 เดือนครึ่งเองนี่ดู3 เดือน4เกือบหมอบอกว่า3 เดือนกว่า3 เดือนครึ่ง3ประมาณนั้นแหละยังไม่4 เดือน ก็ดูจากฟันน่ะเนาะ ดูจากน้ำแต่ตัวเขาใหญ่ไง ตัวเขาใหญ่นี่นาโนนี่นาโนนี่ใหญ่ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ นี่นาโนนั้นนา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 นี่หางยาวแต่ว่าหางไม่พอง นาโนนั่นก็หางพองเหมือนกันหางยาวเหมือนกันนาโนก็กินเก่ง กินหมด กินหมด อันไหนฝ้ายอยู่ไหนฝ้าย ฝ้าย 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 ไม่ฝ้าย ฝ้าย เกลี้ยงเลย โอเค โอเคกินเสร็จแล้วนะลูกนะหม่าม่าเก็บนะหม่าม่าจะพักผ่อนแล้วนะหม่าม่าไม่ไหวแล้ววันนี้เหนื่อยมากเหนื่อยมากๆเลยล้าหมดเลยเนี่ย โอเคนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ